สวัสดีค่ะ มิ้น mint ten coins นะคะ วันนี้มิ้นกับเฮียอยู่ที่ Terminal อโศก ยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็คือวันนี้เรามาที่งาน Mid Year Sale นะคะลดสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสินค้าแบรนด์เนมนะ มีตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ แล้วงานเนี่ยเขาจัดเยอะมากเลยนะ จัดตั้ง สาม ชั้นนะคะ มีที่ชั้น แอล จี ชั้น M แล้วก็ชั้น G นะคะ แล้วเราเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะ
มาแล้ว ก็แวะที่นี่กันหน่อยนั่น Chaps ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าแบรนด์แชปนะโอ้คนเยอะ
ไปดูกันปะ คนเยอะจะจัด
ตามมาตามมาโอ้ว้าวมากอ่ะ
ไหน นี่ไงที่เห็นหน้าเว็บเพจลดราคาอยู่
เฮียก็รู้
New Arrival นะแล้วลดราคาเปล่า
อันนี้
อุ้ยอุ้ย
อันนี้ไม่น่ารักนี่น่ารักเกียวน่ารัก
น่ารัก
แชปทอมเจอรี่
บักวันนี้
อะไรเออบักบักไอที่อยู่ในยาสีฟันตอนเด็ก
สองร้อยเก้าสิบ
นี่หนูว่าหนูเหมาะกับใส่เสื้อแบบนี้เพราะหนูชอบใส่ oversize
เหลือสามร้อยกว่าบาท
จากราคาเท่าไหร่
พันอันนี้เก้าร้อยเก้าสิบก็จะเหลือประมาณสามร้อย
ลดเจ็ด ลดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะ
ใช่เหลือสามร้อย
เหลือสามร้อยผ้าโคตรดีนะแต่มันค่อนข้างหนา
ดี นี่ไงก็มันออกเป็นแบบทางเที่ยวต่างประเทศ
อันนี้พันสองเก้าสิบลดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เหลือเท่าไหร่
พันสอง พันสองก็เหลือสี่ร้อยนิดๆ
ไม่แพงมีแชปโคฟี่ด้วย
อันนี้ New Arrival ไม่ลดครับ
เฮียดูเก่ง
ถามเจเจยิ้ม
มาก อยากได้เสื้อสักตัวเสื้อตัวนี้ราคาเต็มแปดร้อยเก้าสิบเหลือเท่าไหร่เฮีย
แปดร้อยเก้าสิบก็ตามนี้ค่ะแปดร้อย
อยากได้อ่ะ
เอาเลย
เธอก็รู้ว่าฉันชอบใส่พวก oversize ชมน่ารักเลย
จัด
นี่ได้มาแล้วนะของ Chaps นะก็คือเสื้อ oversize ที่มิ้นเลือกเมื่อกี้นะในร้าน Chaps ที่ลดทั้งหมด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันทั้งหมดมันราคาตัวละแปดร้อยเก้าสิบบาทซื้อมาหนึ่งตัวลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือสองร้อยหกสิบกว่าบาทเองนี่ได้มาในราคาแค่สองร้อยกว่าบาทเป็นไงคุ้มไปลงไปที่ชั้น แอล จี กัน
นี่ก็ลดเจ็ดสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ
ใช่
ชุดว่ายน้ำลดราคาเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ลดสูงสุดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ชั้น แอล จี นะ เฮ้ยฟิลล่า
นี่ไงฟิลล่า
ไม่ดูรองเท้า
นี่อันนี้จะเป็นลดยี่สิบ สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ Adidas เนี่ยมาดูใกล้ๆก่อน
อัน เขาก็ลดสูงสุดแล้วสูงสุดคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไงแต่ว่าบางอันมันก็ไม่ถึง
ใช่ อันนี้ลดยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ
ยี่ห้อนี่นะ Adidas
ไม่ใช่มันต้องซื้อชิ้นหนึ่งลดยี่สิบซื้อสองชิ้นลดสามสิบซื้อสามชิ้นลดสี่สิบ
อ๋อ อ๋อ นี่ไง buy three get ถึงจะลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เซนอันนี้จากป้ายนี่เท่าไหร่ พันสามร้อย นี่เขายังไม่ลดใช่ป่ะเฮีย
ใช่
ก็คือลด สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ พันสามร้อย นี่คือยังไม่ลด
อืม
อันนี้ก็ สิบเปอร์เซ็นต์
อืม ดีไหม
หนูอยากซื้อไปใส่ออกกำลังกายอ่ะ ต้องผู้หญิงผู้หญิง
ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์เองจ้ะ
อันนี้มันป้ายเท่าไหร่วะ ป้ายพันห้าเก้า เซลล์แล้ว
เหลือพันห้าใช่ไหม
เนี่ย เซลล์แล้ว
เซลล์แล้วเหลือพัน
พันห้าเก้าสิบสอง อ่าอ่าสองพันแต่หนูว่าสีชมพูเหมาะกับหนูมากกว่า
เนี่ยสองพันอยู่
คู่เก่าหนูก็สีชมพูจำได้ไหมฟิล่า
ลองไปดูคู่ที่มันมีแบบใหม่ๆนะไหม
ก็คือลดอีกกี่ประมาณประมาณสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่แต่ต้องบนนั้นลดยี่สิบ
อ่าเฮ้ยอันนั้นน่ารักอ่ะ
ตามป้าย สีชมพู ก็คือคู่เมื่อกี้แหละ
พันห้าเก้าสิบสองคือเขาลดแล้วเขาเขียนราคาบอกเลยเนี่ย
ก็คือคู่เมื่อกี้ อืม อืมพันห้าเก้าสอง
เออเขาลดลดไปเรียบร้อยแล้ว
พันห้าเก้า
อันนี้
โอ้โหแค่สิบเองอ่ะ
ลดสิบเปอร์เซ็นต์น่ารักด้วยนิ่มด้วยนิ่มปะเฮียอันนี้น่ารักดูดิแต่ชุดจิ้วนิ้ว
สิบเองอ่ะ คอร์ส ต้องเขาเด็ก
รู้เราก็เลือกอันที่ใหญ่ๆนะ
อืม
เฮียต้องใส่แบบนี้จะได้ไม่รัดเท้าหรือเจ็บเท้าอีก นี่แบบนี้ไงแบบที่ป้าใส่ หน้าเป็นตะแกรงตะแกรง
ใช่ รุ่นนี้ลดเหลือเท่าไหร่
เฮ้ยแต่นี่นิ่มนะ รุ่นนี้นิ่มมาก
ลดเหลือเท่าไหร่ ไม่มีราคาลดแค่สิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ราคาเต็มมันอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ยังไม่เห็นบอกราคารถ
ลดอีกสิบไง
สามชิ้นเหรอ
ยี่ห้อ แม็ก
เขาเขียนว่าอะไรนะ
แม็ก
ต้องซื้อสามสามสามแพ็คเหรอ
อืม นี่ไง มันมี
แพ็ค อันนี้ลดตั้งห้าสิบเปอร์เซ็นต์เฮียแบบเนี้ย
บางคู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ต้องดูราคาก่อน
เนี่ย
นี่ไง
เซล
เหลือ
สองพันแปด
พันบางคู่ก็สวยนะ
อืม
นี่เหลือ
ดีแล้วเนี่ยเซลล์เรียบร้อยแล้วเนี่ยเซลล์เรียบร้อย
พันสอง เหลือหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาท
พันเจ็ดอ่านเนี่ยพันสอง
อ้าวพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเหรอ
อืม
เห็น คนรวยอ่ะ
ไม่ใช
ไหนหน้าคนรว่ยหน่อย
หมวกอย่างเงี้ยน่ารักอะ Converse อยากได้หมวก Converse อะ
หกร้อยเก้าสิบ ลดห้าเปอร์เซ็นต์
อันนี้หกร้อยเก้าสิบลดหรือยังยัง
อันนี้ยี่สิบสีขาวสีขาวยี่สิบ
ข้างบนอะนี้ยี่สิบเซน
ลักหลบ
น่ารักมาก
ลดห้าเปอร์เซ็นต์
พูดเท่าไหร่อะ ไปขอ Converse นะ
สามพัน
สามพันเจ็ด
สามพันเจ็ดลดห้าเปอร์เซ็นต์
ชั้นนี้นี่คือชั้น แอล จี นะ มีแต่รองเท้าเนาะ
ใช่ใช่
กับพวกแนวสปอร์ตสปอร์ต
ใช่รองเท้ากีฬา
อ่า
ลดยี่สิบถึงห้าสิบ จากสองพันห้า
ยี่ห้ออะไรคะ
Adidas ค่ะ
ว่าอันเนี้ยเหลือพันห้า
ใช่ ใช่เหลือพันห้าถูกปะเนี่ย
เขาเขียนป้ายเซลล์อยู่ อืม
ครั้งเราต้องดูวันผลิตนะเธอ เนี่ยก็ผลิตหกสองผลิตปีที่แล้วก็ยังไม่น่าเกลียด แต่ถ้าผลิตหลายปีแล้วมันจะยางเสื่อม
โอเค
ชุดออกกำลังกายเหรอ
ใช่
ไปฟิตเนส
ว่าจะเอาไปฟิตเนสบ้าง ว่าดีปะ
ใส่เสื้ออย่างนี้ก็ใส่ฟิตเนสได้
เหรอ มันต้องใส่ sport bra อย่างนั้นเอาไว้โชว์
เออแน
โชว์หนุ่ม
่โชว์โชว์หนุ่ม
โชว์หนุ่ม ใส่แบบนั้นดีกว่า
คนสวยโชว์หนุ่ม
ดูราคาหน่อย
อันนี้ก็สูตรเดิม ซื้อชิ้นแรกลดยี่สิบ
ไหนเนี่ย ราคาอยู่ไหนนะ
ชิ้นที่สองลดสามสิบชิ้นที่สามลดสี่สิบ
ราคาเต็มอยู่ที่พันสองค่ะ
พันสองลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าซื้อชิ้นเดียว
ดูฝั่งนี้มั่ง นะไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่แต่ว่ามันยี่ห้อดีเลยนะ Adidas เลยนะ
เอออย่างเงี้ย
ฉันไม่ชอบผ้าแบบนี้ว่ะ ราคาเต็มราคาที่เป็นอยู่คือพันเก้า
เหลือพันหก
เฮ้ยเหรอ
อือฮึ
แต่หนูไม่ชอบผ้าแบบเนี้ยแบบผ้า
ไม่ใช่สไตล์ที่เราชอบไง
ใช่
นี่จะเป็น A to Z ลดเจ็ดสิบ
อืม
แต่เป็นเสื้อผ้าเหมาะใส่เมืองนอกอ่ะ
ลดนี่ลดเยอะนะ ลดเยอะนะเธอเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี่ยังไม่ได้ลดนะ
อืม
พันเก้าสิบนี่
ก็เหลือสามร้อย
พันเก้าสิบกว่าบาทเลย
สามร้อยนิดๆอันนี้ตกเหลือตกเหลือตัวละ
อันนี้บอกราคาเลย อันนี้บอกเลย
สามร้อยสี่สิบห้าบาท
จากพันสองเก้าสิบเหลือหกร้อยเก้าสิบ
ร้อยเก้าเก้าชุดเด็ก
อันนี้เลยดีเลย
สองร้อยห้าสิบ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งได้เหีย
หนึ่งแถมหนึ่งจากราคาเท่าไหร่ จากราคาห้าร้อยเก้าสิบ
ป้ายห้าร้อยเก้าสิบ อันนี้กางเกง
เหลือห้าร้อยเก้าสิบจากพันสองดูดี
เหลือห้าร้อยเก้าสิบ อ่านี่เสื้อผู้หญิง อันนี้ก็ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งได้นะ
จากเท่าไหร่เถอะ หกร้อยเก้าสิบปะ
ไม่เห็นบอกราคาอ๋อราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบ
เจ็ดร้อยเก้าสิบซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งยี่ห้อ A to Z
สำหรับคนชอบแบรนด์นี้นะ A to Z ก็มา กันร้อยเก้าเก้า เด็กใส่ก็น่ารัก ชุดเด็กน่ารักมากสามร้อยเก้าสิบนี่คือ
สำหรับเด็ก ชุดเด็ก ลดแล้ว
กางเกง
เอาละค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะ กับวันนี้นะที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด อโศกนะคะ กับงาน Mid Year Sale ช็อปกันมันยันมืดนะคะ ถ้าใครจะตามมา shopping กันนะ ก็มาได้ถึงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ รีบมากันเลยนะ เพราะเขาลดสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ อืม อย่าลืมนะคะ มาชั้น แอล จี ชั้น G แล้วก็ชั้น M นะคะ ที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด อโศกจ้ะ สำหรับวันนี้มินกับเฮียไปแล้ว สวัสดีจ้า บ๊ายบาย